ครับแฟนช่องที่น่ารักนะครับ นะครับ มาอีกแล้วนะครับ จริงๆอยากจะไลฟ์สดนะ แต่ไลฟ์สดคนน้อยก็อัดคลิปดีกว่านะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกหรือแฟนคลับที่ โอนเงินมาสนับสนุนช่องนะครับออย่างคุณเพนสีนี่ก็โอนมาอย่างต่อเนื่องนะครับสามร้อยบาทสองร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทรวมเป็นหกร้อยบาทนะครับ รวมถึงคุณโชติกานะครับก็โอนมาสองรอบนะครับห้าสิบบาทร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็คุณปรารถนาห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็คุณศิลาพรนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับอ่ะมาอยู่ที่กันเลยนะครับ ตอนแรกผมไปตามหาที่มีคนมาเมนนะฮะอ่ะแต่จำหาหาไม่เจอแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็เม้นมาว่าอะไรครับ เม้นว่าอะไรครับ ยูทินะครับสิบเก้าตุลานะครับเขาบอกผมถูกหวยนะครับแทง ยูทินะครับ สุดท้ายฐิสาก็มาอวยพรนะครับในนาทีสุดท้าย แล้วก็มีการบอกว่ายูโรตอบกลับภายในแปดวินาทีด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ ส่วนจะรักกันไหมอ่ะผมเชื่อว่ารักนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนิดนึงนะฮะ แฟนคลับอยู่ที่อย่าเพิ่งโกรธนะครับ คือในมุมผมนะ คือตรงนี้มันแสดงสัญลักษณ์ว่ารักจริงนะขอเป็นคนสุดท้ายอะไรก็แล้วแต่เลยนะ แต่ผมมองว่าผู้หญิงที่คิดเยอะไปคือแบบ จะอวยพรก็อวยพรทำไมต้องไปรออย่างนั้นนะแล้วก็นิดหนึ่งอันนี้นิดเดียวเท่านั้นนะครับแต่ยังไงผมว่าคู่นี้รักกัน คือผมมองว่าการคิดเยอะอ่ะมันเป็นอุปสรรคต่อความรักนะค่อนข้างสูงนะ ผมรู้สึกว่าแบบ ความรักเนี่ยมันต้องอาศัยความรู้สึกถ้ารู้สึกก็นั่นเลยไม่ต้องไปคิดนะครับ <laughs> การรอ ยี่สิบสามจุดห้าเก้า เนี่ยนะคิดเยอะไปนะครับ เออนั่นแหละแต่ผมไม่ลงดีเทลนะเดี๋ยวจะนั่นนะว่าแบบการคิดเยอะมันไม่ดีต่อความรักยังไงนะครับอืมแต่แต่แต่โดยแต่แต่บางทีคนก็จะมองว่าคิดคิดน้อยเนี่ยก็มีปัญหาอะไรกันเยอะแยะอันนั้นน่ะสำหรับคนที่แบบ อ่า ไม่พร้อมหรือไม่ดีแต่สำหรับหมายหมายถึงไม่ดีพอนะแต่สำหรับคนที่พร้อมแล้วทุกอย่างเนี่ยนะ อย่าไปคิดเยอะเออผมพูดอย่างนี้เลยอย่าไปคิดเยอะนะประมาณนี้ก็ ผมก็ยินดีด้วยนะครับแฟนคลับก็กลับมาลุ้นกันต่อ คือผมต้องบอกอย่างนี้ครับ แฟน ไม่ว่าด้อมไหนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะจะมีอยู่สามประเภท นะครับประเภทที่หนึ่งก็คือ รักยังไงก็รักอ่าอันนี้ก็ไม่ต้องไปห่วงเขานะมีข่าวดีก็รักมีข่าวร้ายก็ยังยืนหยัดที่จะรัก นะกับประเภทที่สองคือ ยังไงก็โจมตีนะฮะทั้งจากบ้านตรงข้ามทั้งจากนู่นจากนี่ นะครับหรือหรือ คนที่เลิกรัก จากเดิมรักแล้วมาเปลี่ยนใจไม่รักแต่ผมว่าพวกนี้ ถ้าเขารักจริงนะเขาก็จะไม่มาโจมตีเขาก็จะอยู่เฉยๆไปหรืออะไรแบบนี้หรืออาจจะมีมาบ่นหน่อยๆบ้างนะครับแต่ว่าคนที่โจมตีอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปห่วงเขา นะครับทีเนี้ยแล้วคนที่กลางๆครับรักแต่ยังไม่มั่นคงหรือรักแต่ต้องดูสถานการณ์ก่อนเนี้ย อ่ะก็ลองมาดูว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย จะสู้ต่อไหมของผมเหมือนเดิมคือ ทุกสถานะคือหมายถึงว่าผมเชียร์เรื่อยๆอยู่ที่แฟนคลับ ว่าจะเชียร์กันหรือเปล่า นะครับคือถ้า ถ้าเกิดว่า แฟนคลับดูน้อยก็อาจจะเออเงียบๆไปบ้างแต่ว่าก็ยังเชียร์อยู่ในใจอะไรอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้มีกำลังใจขึ้นมาเยอะเพราะว่าได้เงินสนับสนุนมาก็พยายามมาให้ถี่ขึ้น นะครับแต่ทีเนี้ย สัปดาห์ที่แล้วมั้งครับก็อาจจะยังไม่อาจจะยังไม่พร้อมเหนื่อยนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะเอาเป็นว่า กดอะไรกันดีครับวันนี้กดอะไรกันดีครับกดหนึ่งอ่าอันนี้มาเล่นๆเหมือนเดิมนะครับ ยูทิ รักกันแน่ๆนะครับ อาจจะเป็นแฟนน่าจะเป็นแฟนกันแล้วนะครับเพราะว่าเนี่ยมีกดนู่นกดนี่บางคนบอกไม่ไม่ไม่หรอกก็แค่กดเฉยๆอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นอ่าไม่เป็นไรผมให้ช้อยหนึ่งไปก่อนนะถ้าใครเห็นด้วยว่าเป็นแฟนกันแล้วนะครับ กดหนึ่ง กดสองนะครับก็อย่างที่บอกว่าไอ้แค่กดตรงนี้มันก็ไม่ได้สะท้อนอะไรหรอกแต่มีใจให้กันแล้วกันนะดังนั้นเนี่ยมีใจให้กันและ ใกล้จะเป็นแฟนกันแล้วให้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า กดสามเฉยๆรอดูต่อไป wait and see นะครับ กดสี่ แหม มันไม่ได้บอกอะไรนะพวกมองลบก็มันไม่ได้บอกอะไรนะครับ อ่า กดสี่ กดห้า เลิกมโนกันได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเลิกด้วยสาเหตุอะไรกดห้า กดหกนะครับแถมทายนะไม่ได้พูดให้ตีกันนะครับแต่อาจจะมีคนคิดอย่างนี้ไปเชียร์อีกคู่ดีกว่า แต่แม้แต่อีกคู่หนึ่งเนี่ยนะในยูโรน่าสงสารนะ เหมือนกับเขาก็แอนตี้ยูโรกัน น่าสงสารจริงนะกดหกนะครับเป็นว่าผมให้กำลังใจนะครับผมเน้นพลังบวกเพราะงั้นนะผมให้กำลังใจ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งฝั่งไหนนะ ให้กำลังใจไปหมดนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ